ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ขอขอบคุณ Q Nature Anti Hair Loss Shampoo และ Conditioner จากสารสกัดธรรมชาติ ช่วยการขาดหลุดร่วงของเส้นผม
อาสาพาชิมสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาริมรสกับรสชาติอาหารจีนต้นตำรับกันเลยทีเดียวนะฮะกับ Chef Pom Chinese Cuisine by ตอนฮะรสชาติจะอร่อยแค่ไหน ตามผมมาเลยครับ โอ้โหบรรยากาศที่ร้านนี่คือติดแม่น้ำเลยนะฮะแล้วที่สำคัญต้องเดินเข้าหลังร้าน เดี๋ยวไปรู้จักกับเชฟแล้วก็ถามเชฟกันเลยครับ เอาละครับ ถ้าพูดถึงเมนู signature เนี่ยที่มาแล้วต้องสั่งครับเชฟป้อมคือเมนูอะไรบ้างครับ
เนี่ยครับหมูกรอบราชินี
อันนี้คือหมูกรอบราชินีโอ้ยน่าทานมากๆเลย
ครับผม
อันนี้ผมสามารถชิมไปด้วยได้เลยไหมฮะ
ชิมไปได้เลยครับอันนี้เราจะได้เข้าถึงว่าศิล้ปะศาสตร์การปรุงอาหาร
โอ ขออนุญาตเลยนะครับ อืม ที่แบบพอเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบฉ่ำมาก
อันนี้เป็น คือจริงๆแล้วเนี่ยหมูนี่เราหมักเป็นเวลา2วันนะครับแล้วถึงเอามาย่างคราวนี้เนี่ยมันเขาก็จะฉ่ำคราวนี้เราก็จะหาอะไรที่มันนุ่มนวลคล้ายๆมูสคล้ายๆ creamy นะฮะแล้วก็คือเราก็จะเอาอูนิมาแทนอันนี้เราก็ใส่อูนิลงไปนะครับ
ใครที่ชอบทานอาหารจีนอย่างหมูกรอบราชินีเนี่ยต้องสั่งนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับเชฟครับอย่างเมนูนี้คือเมนูอะไรครับ
ครับผม เมนูนี้เป็นเมนูเราเรียกง่ายๆว่าเท่าฐาน
เท่าทาน
ครับผมเพราะว่าเราทำมาจากผงชาโค
อ๋อ
ครับผมอันนี้เป็นการผสมผสานระหว่าง Western กับ Oriental นะครับ
โอ้โห
เราจะใช้เผือกทอดเนี่ยของจีนมาเป็นเปลือกนอกข้างในนี่เราจะใช้
ครับ
ตับห่านโฟกานะครับกับทัฟเฟิล
อ๋อนี่เป็นตับห่าน
ครับผม
อร่อยครับเชฟ
ขอบคุณครับ
มีความอุ่นเอามีรู้สึกอุ่นๆด้วยอ่ะถ้าใครชอบเนี่ยต้องห้ามพลาดสายมูนิดนึงได้ใช่ไหมเชฟ
ครับ สายมูนิดนึงเลยครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิด <laughs> หุ้นร่วงทองคำตกเราก็กินมันทองคำเลยเราจะติดทุกอัน
โอเคครับ เอาละครับและตอนนี้อันนี้คือเมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้เป็นกล่องสมบัติเจ้าสมุทรนะครับผม
กล่องสมบัติเจ้าสมุทรอยากจะรู้เลยว่ากล่องสมบัติเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนนะฮะ
คือเราต้องแบบตั้งชื่อให้มันเว่อร์ๆหน่อย
ครับ
ครับผม
โอ้โหถ้าใครมีมือถือมาถ่ายรูปนี่เพลินมากและสวยมากๆด้วยนะฮะ
ครับ ฮะ มันเป็น concept ของเนี่ยศิลปศาสตร์การทำอาหาร
อื้อหือ เด็ดมาก <laughs> อย่างเมนูต่อไปเลยฮะเชฟครับอย่างเมนูนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้คือง่ายๆนะฮะคือไก่แช่เหล้า
ครับ ไก่แช่เหล้า
อันนี้มันเป็นเดิมทีมันเป็นอาหารเซี่ยงไฮ้นะครับแต่ว่าตอนหลังนี้มันก็จะมาขายอยู่กับทุกประเภทอาหาร
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นเหล้านะเส้าชิงที่เราเอาไปปรุงรสมาใหม่นะครับ
อืม
เราต้องการให้เขาเกิดความเย็น
อ๋ออันนี้คือเป็นอ๋อเป็นไอแล้วก็มีเหล้าด้วย
ครับผม คืออาหารเซี่ยงไฮ้จานนี้มันจะเป็นอาหารเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะไม่เหมือนอาหารกวางตุ้งอย่างหนึ่งเขาจะมี
ครับ
อาหารเย็นแล้วก็อาหารร้อนนะครับอันนี้มันเป็นอาหารเย็นก็คือไก่แช่เหล้านะครับ
อืม ไก่แช่เหล้านี่ผมขอลองนะฮะโอ้โห
ลองดู
โอ้ยคุณแช่จริงๆนี่ดูคุณผู้ชม
อันนี้คือน้ำจิ้มขิงต้นหอมเป็นน้ำมันครับ
อือหือ อืม ไม่ได้ครับ อืม
ส่วนตัวนี้เป็นแมงกะพรุนนะครับเป็นแมงกะพรุนตามหลังเนี่ย
ครับ
ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมตีความอาหารว่ามันไม่น่าจะมีแบบสัญชาติเดียวคือภาคเดียว
ครับ
นะครับคือตอนนี้มันจะมีคนไทยชอบทานเผ็ดเพราะฉะนั้นในแมงกะพรุนเนี่ยเราจะไปยำพริกขี้หนูมะนาวมันก็ดูไทยเกินไปเราก็เลยมายำเป็นซอสเสฉวนมาล่าแทน
อ่า อ๋อ คือทานด้วยกันเข้ากันได้เลยนะฮะโหยคือต้องบอกเลยว่าเนื้อนี่คือแน่น
ก็ใช่ ครับผม
แน่นมาก อืม เข้ากันได้ดีจริงๆเลยครับใครชอบเมนูนี้ก็คือต้องสั่งเลยนะครับ
อันนี้เป็นกับแกล้มนะฮะ
นี่แค่กับแก้มนะฮะ
ครับผม
โหแต่อร่อยจริงครับยกนิ้วเลย อย่างเมนูนี้นี่คือเป็นเมนูอะไรครับเชฟ
เมนูเป็ดปักกิ่งครับ
โอ้
คือจริงๆแล้วเป็ดปักกิ่งเนี่ยพอมาถึงเมืองไทยเนี่ยเขาทานแต่หนัง
อืม อืมอ้าว
คราวนี้ว่าถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีเป็ดปักกิ่งสไตล์แต้จิ๋ว
ครับ
แต่เป็ดปักกิ่งเนี่ยเขาจะเวลาเขาทานเนี่ยก็จะทานเป็นทานกับแป้ง
อืม อืมเครื่องเคียงนี่คือจัดเต็มเลยนะฮะพูดถึงส่วนตัวเนื้อนี่คือทางร้านก็จะเอาไป
สมัยก่อนนี่เราก็จะมีทำน้ำแกงอย่างหนึ่งให้สดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะไปผัดกับถั่วงอก
อืม อืม
แต่ในเมื่อโลกเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะทำหลายอย่างผัดพริกไทยดำ
โอ้ อ๋อทำได้หลายอย่าง
เมี่ยง ผัดพริกคั่วพริกเกลือ
ครับ
นะครับแล้วแต่ละอย่าง
คือต้องบอกเลยว่าที่ร้านนี้คือเด็กมา น้องๆหนูๆมาเนี่ยต้องชอบแน่นอนเพราะว่าโอ้โหรังสรรค์ได้แบบ ความน่ารักของตัวเมนูด้วยแล้วก็ signature ในเรื่องของความกรอบ หั่นนี่คือได้ยินเสียงกรอบเลย
ครับคือจริงๆแล้วความยากง่าย ของเป็ดเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม มันจะมีเป็ดมันจะมีหลายไซส์คราวนี้เราเนี่ยต้องการให้ลูกค้าอิ่มเอมเราก็ใช้เป็ดตัวใหญ่ให้ลูกค้า
ครับ อืม
คราวนี้พอมาเป็ดตัวใหญ่เนี่ยมันก็เกิดการยากในการย่าง
อืมอื
ว่าจะทำยังไงให้เป็ดเขากรอบแล้วก็เราจะใช้เวลามากผิดปกติสักหน่อยเวลาการทำ
ม อืมครับโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะฮะ น้องๆหนูๆมานี่ชอบแน่นอน เมนูนี้คืออร่อย
บอกเขาทำ พริกเกลือ
อร่อยจริงครับ ต้องบอกเลยว่าอร่อยฉ่ำกรอบมากๆเลย ใครชอบเมนูนี้ก็คือมาสั่งได้เลยนะครับ เชฟครับอย่างเมนูนี้คืออะไรครับเชฟ
อันนี้เนี่ย เราจะผัดมาให้เลย คือว่าจานเนี่ยมันเป็นอะไรที่รสชาติดีที่สุดแล้ว
โห
เราเลยเลือกอันนี้ให้กับลูกค้านะครับเป็นการผัดพริกเกลือ
เนี่ย ครับ เนื้อเป็นเนื้อ อร่อยมากๆก็คือ ทานเข้าไปรู้สึกว่า มันฉ่ำอ่ะต้องลองมาทานแล้วลองมาสั่งเองถึงจะรู้นะฮะ อย่างนี้ก็คือเป็นเมนูของหวาน
ของหวานฮะ
ร้านนะฮะโหอลังการมากๆเลย
อันนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับผิวพรรณจะสวยงามมากนะครับ
ครับ โอ้โห สาวๆสาย healthy เนี่ยต้องมาแล้วสั่งเมนูนี้นะ
ครับ เป็นโจ๊กงาบดนะครับกับ
โอ้โจ๊กงาบด
บัวลอย งาดำนะครับผม
โอ้โห อร่อย ใครที่ชอบบัวลอยเนี่ยต้องห้ามพลาดนะสาย healthy เนี่ย หมดแน่นอน
ที่ร้านทำเองนะครับเพราะกล้าบอกว่าที่กล้าบอกว่าทำเองเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่มันจะแพร่หลาย สูตรนี้เรามาจากเซี่ยงไฮ้เมื่อประมาณเดี๋ยวก่อน40 กว่าปีที่แล้ว
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเชฟป้อมมากๆเลยก็คือได้ชิมทั้งบรรยากาศและก็อาหารที่เป็น
ครับผม
signature ของที่นี่นะฮะสุดท้ายนี้ทางรายการเนี่ยมีผลิตภัณฑ์จากไร่ทิพย์มามอบให้เชฟด้วย
ครับผม
อันนี้เลยครับ โอ้ผลิตภัณฑ์จากไร่ทิพย์
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าใครอยากจะมาอยากจะให้เชฟป้อมเนี่ยช่วยฝากร้านนิดนึงครับว่ามาอยู่แถวไหนตั้งตรงไหนครับเชฟ
ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ในโครงการ GSP นะครับตรงข้ามวัดดอกไม้นะครับถนนพระราม 3บางโพงพางนะครับ
ครับถ้าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนี่คือใต้ข้างใต้นี้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมครับ